สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องเช้าวันนี้นะครับ ที่สดใสนะครับ จากบ้านบ่าวดินเด้อครับ เมืองแน่เขาในไฮ่ในนานะครับ มื้อนี้ปรากฏการณ์หมอกเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่ง หมอกขึ้นปานฤดูหนาวเอาโลดครับพี่น้องผม ฝนสิห่างละบ่ครับ หมอกมาคือคักคือแน่แท้ เขาครับ นี่ครับผม แม่ FC ตื่นแล้วบ่เนาะครับ มื้อนี้บ่าวดิน เมื่อวานนี้ก็ไปโรงพยาบาลเบิดมื้อครับ มื้อนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ 20 สิงหาคมครับ ตื่นแต่เช้ามาบ่าวดินก็มาต้มข้าวให้คุณยายทองครับ ต้มข้าวใส่หมูสับครับ ใส่ไข่ขาวให้คุณยายทองยายสายครับ พาพ่อแม่พี่น้อง พา FC ของฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ชมท่งชมสวนครับ ชมไฮ่ชมนานะครับ เบิ่งแหน่ หมอกพี่น้อง อุ้ย มาขึ้นงามคักแท้ครับ อากาศช่วงเช้าๆครับ ของอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ อากาศดีมากๆเลยครับ ครับผม น้ำกะบ่มีดอกครับ นำไฮ่นาครับ มื้อนี้หมอกขึ้น หมอกเต็มครับ ถ้าหมอกเป็นลักษณะนี้ฝนก็เป็นตาห่างพอโลครับพี่น้องครับ นี่ครับ อากาศช่วงเช้าๆครับ สวัสดีครับ <laughs> พาเจ้าหลงเจ้าดง มาชมหมอกยามมื้อเช้าครับ เบิ่งแหน่ อันเพิ่นเป็นด่างๆนี่บ่แม่นหยังเด้ครับ ขนเพิ่นกำลังป่งใหม่ครับ ขนเพิ่นกำลังป่ง ไปลูกไป พู้นเพิ่นเบิ่งชมหมอกตอนเช้าๆครับ ไป ไป ไปลูก ครับ โอ้ อากาศดีแฮงพี่น้องผม ไปเด้อ ไป ไป เอาโซดากะมาครับ โอ้ โซดามาเล่นหมอก บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ อากาศช่วงเช้าๆครับ เพิ่นดีใจเพิ่นได้มาชมหมอกครับ สวยๆครับ โอ้ย โซดา โซดามานี่เร็ว เพิ่นดีใจครับ หยอกกันครับ บ่าวโซดา โอ้ย โอ้ย โซดาขึ้นไปหยังล่ะพุ่น มา มา ลงมา ลงมา ปีนขึ้นไปหยังพุ่นเนาะ โอ้ย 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 ลงได้บ่ล่ะบัดนี้ ลงได้บ่ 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 อ๊บ น่ะ หยอกกันพี่ดอกพุ่น หยอกกันในป่าเขาครับ อ้ายน้องเพิ่น เจ้าบุญหลงกับเจ้าดงนะครับ นี่แน่ นี่แน่ พุ่นนะ เพิ่นหยอกกันครับ โซดา ครับ บ่าวดินกะลงคลิปบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ประมาณตี 5 กว่าๆจะ 6 โมงแล้วครับ หมอกเต็มนะครับ พระอาทิตย์กำลังสอดแสงสว่างขึ้นนะครับ ช่วงเช้าๆครับ อากาศอีสานบ้านเฮานะครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง หมอกหลายหลายครับ บ่าวดินก็ขอให้แม่ๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ดีมีแฮงเด้อครับ มีความสุขนะครับ ยิ้มรับวันใหม่ที่สดใสนะครับ นั่นแหละ ใบไผ่ก็แกว่งไปแกว่งมาตามลมนะครับ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงครับช่วงนี้นะครับ บ่าวดินก็เมื่อวานนี้ก็ไปโรงพยาบาลนะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดธุระอีกหลายอย่างครับ ตื่นขึ้นมาเห็นหมอกงามๆ บรรยากาศดีๆ ก็เอาลงให้แม่ๆ FC พี่น้องเบิ่งนะครับ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวดินมาถ่ายภาพบรรยากาศหมอกสวยๆ ตอนเช้านะครับ ให้แม่ๆ FC พี่น้องทุกคนได้ชมกันนะครับ พาเจ้าดงเจ้าหลงมาแล่นเล่นนำไฮ่นานำครับพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ